สวัสดีค่ะ วันนี้วรดามาอยู่ที่ไหนเอ่ยดูนะคะ เบื้องหลังวรดานะคะ ไม่เหมือนร้านวรดานะคะ ตอนนี้วันนี้วรดาพิเศษนะคะ เป็นคนพิเศษถูกเชิญมานะคะ ถูกเชิญมาจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาอยู่ที่ร้านน้องสาวแดงดอกไม้สดนะคะ เดี๋ยววรดาจะพาท่านชมดอกไม้สดสดสดจริง ๆ จากสวนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านแดงดอกไม้สดนะคะ ร้านแดงดอกไม้สดนี่นะคะ หน้าร้านนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เข้าตามเพจตามช่องได้นะคะ เดี๋ยวเรามาโอ้โชคดีมากเลย วันนี้มาเจอเจ้าของร้านนะคะ น้องสาวนะคะ
สวัสดีค่ะ
แดงดอกไม้สดใช่ไหมคะ สนใจอยากซื้อติดต่อได้ที่ไหนคะ
0818712105 ค่ะ
ตามเบอร์โทรนี้นะคะ
ใช่
อยู่จังหวัด
กาฬสินธุ์ค่ะ
โอเค จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเป็นร้านของน้องสาวเลยนะคะ น้องสาวผู้ใจดีนะคะ วันนี้เราก็มานะคะ เราจะมามีภารกิจส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวนะคะ มาหากันเห็นไหมคะ ดูของของเขานะคะ อันนี้เป็นงานขันเรียกขันอะไรคะ
ร้านบายสี
ขันบายศรีเนาะขายชุดเท่าไหร่คะอย่างนี้
ชุดเล็ก50ชุดใหญ่100
ว้าถูกที่สุดเลยชุดเล็ก50อันนี้ชุดใหญ่ค่ะ100 บาทนะคะ นี่ทำด้วยงานฝีมือตองสดๆเลยนะคะ อันนี้ก็ดอกไม้สดๆนะคะ แต่วันนี้ของยังไม่เอาออกเท่าไหร่ เพราะว่าหน้ามันหน้าร้อนมันร้อน
ร้อน
ของอันนี้เยอะเห็นไหมคะ แถวนี้มีแต่ร้านดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะนี่เห็นไหมเห็นพวงมะลิไหมคะพวงมะลิใหญ่เนี่ยขายกี่บาทคะ
พวงใหญ่60
คุณจะ
บาท
ป้าถูกเลย60 บาทพวงเล็กนะคะ
พวงน้อย 20 บาทช่วงนี้ดอกไม้เยอะ
ฮะ 20 ทำไมถูก
อะไรมือ 20 บาท
อันเล็กนี่
ค่ะ
20ใหญ่นี่60อุ้ยทำไมถูกสกลขายเป็นร้อยนะคะ
ช่วงนี้ดอกไม้
สกลขายเป็นร้อย
ไม่ขายราคาพิเศษ
อันนี้20อันนี้พวงนี้ก็100ด้วย
อันนี้20 บาท
อันนี้20 บาท โอ้ท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะ มีเพจมีไลน์นะคะ แดงดอกไม้สดนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยคุณน้องคนสวยเนี่ยเป็นคนร้อยยกโชว์หน่อยลูก นะคะ อันนี้ก็ลูกหลานนะคะ นี่ มีแต่คนสวยๆร้อยดอกไม้ก็สวยนะคะนี่ค่ะ นี่มีแต่งานฝีมือนะคะ ของสดๆเลย จากคนอีสานโดยตรงเลยนะคะ อันนี้บัวเรายังไม่กลีบก็เป็นแบบนี้นะคะ ขายมัดเท่าไหร่คะบัว
มาละ60ค่ะ
มัดละ60มีกี่ดอกคะ
20 ดอก
โอ้โหขายถูกมากเลยนะคะ ท่านใดสนใจ อันนี้ยังไม่กลีบนะคะ เป็นมัด อันนี้มัดแล้วมัดละ20ใช่ไหม
10 บาท
วะ10 บาทนี่นะ10 บาท
ค่ะกาฬสินธุ์ดอกไม้ไม่ฟรี
โอ้10 บาท10 บาท ยกโชว์ให้หน่อย10 บาทอะไรขนาดนี้ ดูนะคะนี่สวยอลังการใหญ่มาก10 บาทนะคะ สกลนครขาย15อย่างต่ำนะคะ นี่โอ้ โอ้ขนาดขายถูกถูกถูกอย่างนี้ก็ยังเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะคะน้องสาวเนี่ย น้องสาวนะคะ เพราะว่าเป็นคนใจดีใจบุญซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาซื้อไปงานครั้งหนึ่งครั้งที่สองมาก็แถมอีกค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็มัดด้วยธรรมชาตินะคะ นี่
มีอะไรไหว้
นี่อันนี้ก็มานี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูอันนี้เป็นพวงแบบนี้นะคะจะดูให้ทั่วร้านนะคะ นี่แล้วก็มาพวง อันนี้เมื่อสักครู่นี้พวงใหญ่ยัง นะคะ
ทำอะไรแก้บนเอาอะไรคะ
ค่ะมีลูกค้าเข้ามาเลยค่ะ
เรื่องยังค่ะ
ทางนี้สวยๆเลย
อัน20 บาทนี่ไง
ค่ะ
ค่ะมีไหมได้อยู่
ดอกไม้สวยๆลูกค้าก็ซื้อตลอด อันนี้เป็น ดอกเห็นไหมคะอยู่ในถังอยู่ในถังเยอะมากเลยนะคะ เป็นถังเป็นถังเลยนะคะ เยอะจริงๆนะคะ เยอะมากเอาขึ้นมาขายมีแต่สดๆพวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสดงาม เขาจะเป็นดอกไม้สดจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละพวงไปดูในถังนะคะ อันนี้คือสต็อกนะคะ สต็อกนะคะอันนี้สต็อกพวงมาลัยอย่างเดียวนะคะ ในนี้นะคะ เป็นตันเลยนะคะ เป็นตันนะคะ สวย อันนี้คือห้อยนี้ บางทีเขาเอาในถังมาขายเนี่ยสวยสวยสวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆ เป็นดอกไม้สดโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็เรามาที่พวงนะคะ พวงมาลัย เรียกว่าพวงผูกข้อมือใช่ไหม
อะไรไหว้ศาลเป็นพวงให้ญ่เล็ก
โอ โอ้พวงมาลัยไหว้ศาล
ตรงนี้ดอกแพง
มีดอกใหญ่ พวงเท่าไหร่คะดอกนี้
พวงละ ช่วงนี้ดอกไม้มันแพงขายอยู่70ปกติแล้วขายอยู่60 ช่วงนี้ปรับราคาขึ้นดอกไม้
อ๋อ เออ
แพง ดอกไม้แพงเขาปรับราคาขึ้น
ช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะดอกไม้ก็เปื่อยด้วยใส่ไม่ได้ขาย70ก็ยังถูกกว่าทางอื่นนะคะ
ไม่มี
เนี่ยเพราะว่าเราขายไปหนึ่งครั้งก็มีของนี่ด้วยนะคะ มีธูปเทียน มีธูปเทียน มีธูปเทียนมีครบเครื่องเลยนะคะ แล้วก็เวลามีงานนะคะ มีงานอะไรนะงานแด้ๆนะคะ เรียกว่างานขาวดำนะ งานเด้ๆเราพูดให้แบบผู้ดีนะคะ งานเด้ๆค่ะ เด้ๆก็คืองานขาวดำนะคะ ก็จะมาจัดว่าจะมีอันนี้ด้วยนะคะ สวยสดนะคะนี่ สวยสดมากนะคะนี่สวยสดมากเป็นขันหมากขันพลูเนาะ เห็นไหมมีลูกหลานนะคะ มาทำงานช่วยกัน โอ้ค่าจ้างก็เยอะลงทุนก็เยอะเผื่อจะได้กำไรพ่อแม่พี่น้อง แต่เราก็สู้นะ เป็นอาชีพของเรานะคะ อันนี้คืออุปกรณ์จัดพวงหรีดนะคะ เห็นไหมคะข้างบนเนี่ย เวลางานศพงานขาวดำจัดเรียบเลยนะคะ ตอนนี้มันเป็นเวลาเช้าอยู่ ก็เลยยังไม่เอาสินค้าออกนะคะแล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ จะจัดอันนี้ก็มาทางพ่อบ้านนะคะ อันนี้พ่อบ้าน พ่อบ้านเป็นผู้จัดการนะคะ ทุกอย่างน้องเขยนะคะ แฟนของแดงดอกไม้สดนะคะ เก่งมากนะคะนี่มัดทุกวันมัดจัดจัดจัดแบบละเอียดอ่อนเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ฝีมือดีทำด้วยงานฝีมือ อันนี้ลูกๆก็ยังไม่ตื่นมาเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววรดาจะพาท่านไปชมที่อื่นอีกนะคะ มีหลายอย่างให้ท่านชมนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาตามเพจตามไลน์นะคะ หรือ ทักต่อจากวรดาก็ได้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะพาท่านเข้าไป บ้านญาติอีกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า